เริ่มต้นครึ่งเวลาหลังครับ เลขสิบสามนี่ลงไปใหม่ครับของ ศรีวิชัยมาในช่วงต้นครึ่งแรกครับและก็ โอ้โห สกัดด้วยหน้าแข้งครับลูกนี้ ทีมที่หนึ่งของสายมันจะดุหน่อยครับคู่นี้
อันนั้นด้วยแต่เปลบไปนู่นนะ
ยอดยอดยอดยิงยอด
ลบเลย
ให้เลย ไปเล่นสั้นมาไม่โยน ระวังหน้าหน้าดูบอลปังถอยตามหน่อยปังถอยตามหน่อยปังถอยตามหน่อย พอพอ
กองเชียร์เริ่มกรีดกราดครับ ยาวๆมาแล้วเอาบอลลงได้ไหม
เยี่ยม เล่นสั้นมา
ของโน้กว้างของหน้ากว้างโลคนเดียวนี่
โอเคยอดเลย ยิ้มไปขอเลย เปลี่ยนได้ตรงกลาง ยิ้ม
เวลาลากเข้าไปแล้วโอ้โหกองหลังยัง
ยิ้ม
สกัดไว้ได้ครับ
ฝากกันปังไม่
บุกหนักในช่วงต้นเกมครับ
ก่อน
โอ้โห ระวังครับลูกจังหวะใจหัวระวังหน่อยครับ มองบอลกันทั้งคู่ครับเอาครับหมายเลขสิบหยิบยิบมากครับครึ่งเวลาแรกแล้วก็ ไปยังไงครับเส้นหลังแล้วมาที่หมายเลขสิบสามไปเข้าไป หนึ่งจังหวะแล้ว ต่อให้เพื่อนตรงกลางโอ้โห แค่โดนก็เป็นประตูแล้วลูกนี้ มันไม่โดนครับมันเฉียวเฉียว
โอ้นั่นนิด
เก็บเก็บเก็บเล่น
เปิด อ้าวอ้าว เกือบไปครับ จุดโทษครับแปดทีมเตรียมตัว ลงสนามครับ เอาไว้จบๆครับได้นั่งโม้กันยาวๆครับ นั่นเลยครับเมื่อกี้ว่า นี่บ่ายสองครึ่งครับทีนี้ เอา มาก่อนแข่งก่อนไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวบางทีมก็มีรายการครับ
ขยับมา
หมายเลขเก้าเลี้ยงที่เข้าไปแล้วโดนใต้ป้ายครับลูกนี้ โอ้โห สุดยอดครับผู้รักษาประตู มา ชาร์จเร็วก็ยังไม่เป็นประตูครับสี่ห้าจังหวะไปแล้วครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับ คนยิงว่าสุดยอดแล้วคนเซฟยิ่งสุดยอดกว่าครับคู่นี้ ถ้ามีรางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมคนนี้คว้าไปแล้วครับ สุดยอดครับ ทักษะในการ ป้องกัน ออกบอลง่ายๆมาก่อนครับ ศรีวิชัย เชียร์นั่งไม่ติดแล้วครับ ของเพียงสาครับ ได้ทำจังหวะไม่กี่ครั้งครับโอ้โหมันพันขาไปหมดแล้วครับ จุฬาจีมาอีกครั้งครับเคลียร์ก่อนครับ ไม่จบในสนามก็ต้องจบที่จุดโทษครับ วันบายวัน
ที่เท้า
ธนชาติทุ่ม เอาให้ลากเร็วครับมาเล็กแต่แจ๋วครับ
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเวลาไปเรื่อย ยิ้มไปรับหน่อย กลับเบี้ยวได้กลับเบี้ยว ด้านบนแบงค์ด้านบน เล่นก่อน
สำเร็จจนได้ครับ มาแล้วคนไหนยิงครับ หันหลังเลยครับคนไหนยิงโอ้โหหล่อเลยครับ
ธนชาติ แบ็กจอมบุกครับนี่
โอ้โหคนนี้ผมชอบคุณตั้งแต่แรกเลย
เรามองตั้งแต่ยูสิบแล้วครับธนชาตินี่ครับเป็นภาคอามัย
ปล้ำ ก็เรียกว่าปล้ำอยู่นานครับ
ขวาจอมเติมครับแต่ช่วงนี้แกไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่
บทจะได้ก็ได้ซะง่ายๆครับ
บทอยู่นานครับสุดท้ายเป็น ศรีวิชัยครับขึ้นนำแล้ว
หมายเลขสิบสามครับ เก้าห้าได้ไหมคนนี้
เก้า
ตัวเล็กแต่ว่าทางบอลดี
อาเมนครับ น้องอาเมนไปที่ปัญญวีครับ ทางซ้ายครับผ่าบอลขึ้นมาครับปัญญวี ไปหลังไปตัดมาครับสิบเจ็ดเจ้ากายครับเปิดมาก็ผู้รักษาประตู ยาวขึ้นมาก็ไม่มีอะไรจะเสียตอนนี้แม่เร่งจังหวะไปครับเปิดขึ้นมาก็ออกข้างไปเอง
power play ได้ไหม ได้ใช่ไหม แพ้กี่ลูกก็แพ้ครับ <laughs> หมายเลขสิบครับไปให้เพื่อนไปที่หมายเลขเก้า เลี้ยงจีเข้าไปครับ
น้องยิ้ม ไหลไปที่โปเต้โปเต้คืนมาครับ
อ้าว มาแล้วครับลงเลยครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับที่ช่วยเซฟผู้บรรยายครับเพราะผู้บรรยายไม่มีโอกาสป้องกันตัว
ไลฟ์สด เราไม่ได้เรียนศิลปะการป้องกันปากไว้ครับ เจ้ากายครับเปิดไปครับธนชาติแม่
เจ้าของธนาคารไหมครับคนนี้
น่าจะใช่ครับ
ใช่เหรอ อ๋อชื่อเพลงชื่อธนาคารธนาชาติโอ้น่าจะเจ้าของธนาคารครับ
เบง ธนชาติกันเบงเลยครับเอาไปเลยไม่เลย เดี๋ยวไปกู้บ้าง
เครดิตไม่ดี แล้วแต่กวากครับไม่ให้ถอน
อ๋อ เปิดรับแต่ขวากครับ
ถอนได้ครับแต่เขาให้ถอนเขาเรียกถอนแบบทวนเกล็ด
ต่อนะ
ไปบินิกไป
ให้ อ่าให้ได้มั่ว เออถอนแบบทวนเกล็ด
เปิดยัดขึ้นมาครับ โอ้ เปิดได้ครับ
จับบอลนิ่งครับคนใหญ่ๆดูไว้บ้างครับเวลาบอลเด็กเอาบอลลง ครับดูบ้างคนใหญ่ๆเวลาเด็กเล่น
เดี๋ยวถามตอนนี้ก็เข้าไปที่หนึ่งแล้วครับศรีวิชัยส่วนที่สองก็เทศบาลเมืองลิงสะอะคาเดมี่
โอ้โห
แล้วก็ยังพอมีเวลาครับเทศบาล
อ้าว
นะครับ เล่นต่อครับหมายเลขเก้า
เฮ้ยลง
บอลขึ้นมาครับ
ฟินิกตัวหลัง
มาครับเทศบาล เอาครับผ่านไปได้
เอาครับมาได้บ้างครับและ
ยกมาสองคนทำกันพันพรื้พันพรื้ต้องย้อนหลังมาครับปั่น ปั่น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 เจ้าอาเมนกาเบียนรับได้
โอ้ ไม่มีใครครับ
แล้วก็นอนอีกทีครับ ภาระเอาที่นอนไหมลูก
ภาระของเขาครับ
เจ็ด เอาขึ้นมาครับอามีน เอาครับบอลลง ได้ครับ โอเต้ ออกไปครับ จะพีโอ้ก็มีผู้รักษาตัวครับเท้ามาไป ตกใจครับ ไปไปทางขวาครับ
ถึงก่อนดิ
ทุ่มเข้าไป หมายเลขสิบเอ็ดครับจีเข้าไปโอ้โห ลั่นครับนกหวีดลั่นแล้วครับ มาครับนี่สปิริตครับไม่ทันแล้วจะทำไงได้ครับ ฟาวที่สุภาพที่สุดครับ
ดีกว่าเตะใช่ไหม
เตะไม่ได้ เตะเดี๋ยวเพื่อนสวน ไม่ทันแล้วดึงกับ มันเป็นสุภาพที่สุดของคนที่ไล่ไม่ทันครับ ติดล่างให้ดีนะลูกยังไม่ได้ใช้งานที ของพี่ปนานี่ไม่เป็นไรนะ <laughs> ไปติดงวง
ไปเลย ไม่เป็นไรถอนมาบังถอนตามมาเลยบังถอนตามมาก่อน พี่นิกเดินพี่นิกไม่ต้องถอยบังถอนมาแล้วอ่าพอ
ไปมาครับฝั่งขวาเติมขึ้นไปจะพีทมองแล้วก็จ่ายย้อนไปครับโปเต้ ลากเข้าไปก็โดนสกัดออกมา ยังได้ครับโปเต้ จะพีท จะยิง จับบอลไม่อยู่ครับจะปัง
เด็ก ตื่นใจมัน เยี่ยมไม่มา ชุดแต่ก็
คู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ
ว้าววันการ
คู่ต่อไปจุฬาสามแปดเอกับหัวสะพานครับเตรียมตัวเลยครับ จะแข่งต่อเนื่องเลยครับ น่าจะปลอดภัยเรื่องฝนไปแล้วเรื่องหนึ่งครับ จบเร็วก็ได้กลับไปพักผ่อนกันครับ มาพร้อมเสียงนกหวีดยาว ความพยายามสำเร็จครับ จบที่ ศรีวิชัยชนะไปครับ